ททท.ภาคกลาง ร่วมหารือกับผู้สื่อข่าวภาคกลาง ภาคตะวันออก ถึงการกระตุ้นการท่องเที่ยว และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวร่วมกัน นายอัครวิทย์ เทพาสิต ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้ร่วมหารือพบปะสื่อมวลชน กลุ่มคนข่าวภูธรภาคกลางและภาคตะวันออก ที่เดินทางมาประชุมสัญจร ณ พื้นที่จังหวัดเพชรบุรี โดยททท.ภูมิภาคภาคกลาง ได้นำเสนอเส้นทางท่องเที่ยว ตามรอยครบ.สัญจร ทั้งเที่ยววัด ชมวัง ท่องเที่ยวเชิงเกษตร และโครงการพระราชดำริระหว่างวันที่ 8 และวันที่ 9 มิถุนายน 2567 เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรี โดยททท.ภูมิภาคภาคกลาง ยังจัดแคมเปญกระตุ้นการท่องเที่ยว อาทิ สายศรัทธากับโครงการ 117 เกจิอาจารย์ สังขารเหนือกาลเวลา ซึ่งแต่ละวัดมีประวัติที่น่าสนใจ จึงเป็นที่สนใจของกลุ่มนักท่องเที่ยวสายศรัทธา เมื่อทุกคนได้เดินทางไปท่องเที่ยวยังจังหวัดต่างๆ ในภาคกลาง มีพระเกจิอาจารย์ที่มีอภิญญาสูงส่ง สังขารท่านไม่เน่า ไม่เปื่อย มีลูกศิษย์นับถือมากมาย ซึ่งเมื่อเข้าไปแล้วเราได้เตรียมภาพที่ระลึกมหามงคล ซึ่งปลุกเสกโดย 10 เกจิอาจารย์ในปัจจุบัน นักท่องเที่ยวสามารถไปรับได้ที่วัดนั้นๆ 114 วัด และที่เป็นไฮไลท์ในขณะนี้ก็คือ โครงการเที่ยวฟินอินภาคกลาง เมื่อทุกท่านได้เดินทางไปท่องเที่ยวสัมผัสธรรมชาติในมุมต่างๆ และมีการเข้าพักในโรงแรมรีสอร์ทต่างๆ ใน 17 จังหวัดภาคกลาง สามารถนำใบเสร็จมาแลกเสื้อฟรีผ่านช็อปแมทยีน ซึ่งผลิตเสื้อยืดลายเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัด จังหวัดละ 1,000 ตัวรวมทั้งสิ้น 17,000 ดังนั้นจึงมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกิดขึ้นในแต่ละภาคในแต่ละจังหวัด ซึ่งททท.ภาคกลาง จะมีการนำเสนอรายละเอียดให้สื่อมวลชนรับทราบ เพื่อร่วมกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อไป ซึ่งปัจจุบันต้องยอมรับว่าการสื่อสารในยุคดิจิทัล รวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์ถือว่าเข้ามามีบทบาทกับการท่องเที่ยวในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย และการท่องเที่ยวถือเป็นสิ่งสำคัญที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้นโยบายและพยายามผลักดันให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยว โดยเฉพาะการดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศ และการเดินทางท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัด และถือว่าจะส่งผลดีต่อภาคเศรษฐกิจสร้างรายได้เข้าประเทศ และกระจายรายได้ลงสู่ชุมชนค่ะ News24 สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน